เนื่องด้วยวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันที่ สิบสี่ เมษายนของทุกปีเป็นวันแห่งครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้กำหนดจัดงานวันผู้สูงอายุแห่งชาติ และวันแห่งครอบครัวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ผู้สูงวัยศูนย์รวมใจของครอบครัว ในวันศุกร์ที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ โดยได้รับเกียรติจากนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดงาน ภายในงานมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่คุณธนินท์เจียรวนนท์ ผู้สูงอายุแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบโล่รางวัลด้านผู้สูงอายุและครอบครัวอีกกว่า สามร้อย รางวัล นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิ รับชมวิดีทัศน์สารจากนายกรัฐมนตรี รับชมการแสดงจากคุณบานเย็นรากแก่น ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร่วมฟังการเสวนาในหัวข้อ ผู้สูงวัยศูนย์รวมใจของครอบครัว ร่วมกิจกรรมเปิดตัว โรงเรียนครอบครัว พื้นที่เรียนรู้สำหรับครอบครัวทุกช่วงวัย ร่วมชมบูธนิทรรศการกว่า สี่สิบ บูธ และการแสดงจากผู้สูงอายุและคนทุกช่วงวัย ห้า เมษายนนี้มาพบกันนะคะ